สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วกับเอ้ย Tutaphafan Jumpa เบิ่งตั้งมุมจักหน่อยก่อน เพื่อนๆก็สบายดีกันทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใสมีความสุขกันทุกครอบครัวเด้อค่ะเด้อ เอามาคือเบี้ยวๆซะอันนี้อ่ะพอละแล้วผู้เรามีเวลาก็มากินกาแฟเอ้ยค่ะ กาแฟดำมื้อใหม่ กาแฟดำหอมๆค่ะ ชื่นใจ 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 อากาศข้างนอกหนาวเลยค่ะ อากาศเย็นไว้ว่าประมาณสององศาตอนนี้หนึ่งถึงสององศามีแหงเนาะค่ะเนาะ <coughs> ถ้าบ่อัดลงมันอีฮอดกันเลยค่ะคลิปกินกาแฟนี่ก็แปลกแปลกหรือว่าเราทำเป็นความเคยชินเนาะค่ะเนาะความเคยชินแล้วมันเลิศถ้าบ่ดื่มกาแฟตอนเช้าถ้าบ่ถ้าบ่ถ่ายลงพันคือมันขาดแต่ไปสักอย่างนำมันมื้อหนึ่งต่อมื้อว่างั้นเถอะมันก็เลยเป็นนั้นประจำวันเนาะค่ะเนาะ <coughs> อีกบ่กี่มื้อก็น่ะปีใหม่แล้วแม่นบ่คะลางคนก็กลับบ้านไปเยี่ยมบ้านเนาะค่ะเนาะเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมญาติเยี่ยมอ้ายเยี่ยมน้องที่ว่ายังมีชีวิตอยู่ว่างั้นเถอะปะลางคนก็ออกจากกรุงออกบ้านนอกลางคนก็จากบ้านนอกเข้ากรุงนะคะไปหาแล้วแต่ว่ามันน่ะอยู่มันนัดกันม่องเลยเนาะค่ะเนาะก็เดินทางให้มันปลอดภัยเด้อค่ะเด้อพูดแล้วกันนะขับรถขับเรือก็ปลอดภัยค่ะมันก็วุ่นวายว่างั้นแต่ว่าเพราะว่าคนนั้นกลับบ้านเยอะเนาะค่ะเนาะ คำบ่เหลือพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีใจนะคะลูกกลับบ้านตนน่ะสิ้นปีใหม่ กินปีใหม่เนาะค่ะเนาะ <coughs> อันเริ่มต้นวันใหม่นำกันว่างั้นนะไป <coughs> เอาเสียงเอ้ยก็เหี้ย <coughs> เนาะ หมาดคอฟังซะเลยเริ่มต้นวันใหม่อวยพรวันใหม่เนาะค่ะเนาะ ตักบาตรว่างั้นเถอะ ซื้อบาตรบ้านเฮาค่ะไปวัดแม่นบ่ค่ะ ประเพณีของคนพุทธ อวยพรผู้เฒ่าผู้แก่ ผูกข้อผูกแขนว่างั้นเถอะ กินสลัดล่ะค่ะ เอ็ดสลัดเป็นกะละมัง สำหรับเงินเอ้ยตุ๊กตาสมัยอัน วัยรุ่น <coughs> จำได้อยู่เด้อค่ะเอ็ดสลัดไก่เนาะค่ะเนาะต้มไก่ เอ็ดสลัดเป็นกะละมังแล้วก็ต้มไก่แล้วก็ฉีกไก่ ตำน้ำสลัดเอ็ดเองว่าเนาะค่ะเนาะเอ็ดกับเอย ล้างสลัด หัวหอมหอม หอมเนาะค่ะเนาะทุกอย่างล้างสะอาดสะอาดแล้วก็มา ใส่กะละมังใหญ่ๆตำน้ำต้มไข่มันบ่ค่ะ ต้มไข่ตำน้ำสลัด ถั่วคั่วดินเนาะค่ะเนาะคนสมัยก่อนนะคะที่เอ่ยใส่ให้ฟัง สมัยเอ่ยตุ๊กตาย้อนยุคไปโอ้ยาวนานค่ะ พ่อแม่เอ่ยก็พันก็เสียมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เสียไปยาวนานแล้วค่ะ สมัยวัยอัน สาวนะขึ้นปีใหม่นี่ เอ่ยก็กลับบ้านมาค่ะนะดีใจ เฮาเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ ต้มไข่ปอกไข่ตำไข่ พริกเนาะค่ะเนาะ น้ำกระเทียมดองแม่นบ่ค่ะน้ำสลัดไทยสมัยก่อน คั่วอันมักถั่วดินเนาะค่ะเนาะ โอ้ยม่วนค่ะ ล้างผักสลัดปลูกเองเนาะค่ะเนาะนำแปลง ไปเก็บแล้วก็มาล้าง มีหอม หอมบัวเนาะค่ะเนาะหอมบัวอันแต่ละมันแก้วแม่นบ่ค่ะ มันแห้วเนี่ยค่ะมันมันเผานะคะสีขาวๆทางบ้านเอ้ยเพิ่นชอบใส่เพิ่นชอบ ใส่เวลาอันเอ็ดสลัดอันช่วงปีใหม่ <coughs> ไปซื้อมาแล้วค่ะ ซื้อมาได้หลายกินมาค่ะเนาะมันแซ่บ ทำน้ำสลัดต้มไก่ ต้มไก่เนาะค่ะเนาะแล้วก็มันมาฉีกไก่เนื้อไก่ลง คลุกเคล้าสลัดกินเป็นกะละมังค่ะคนมาหาก็ตักคือกันกินว่างั้นเถอะข้าวปุ้นเนาะค่ะเนาะน้ำข้าวปุ้นมันชอบทำ สมัยนั้นลาบก้อยซอยแซ่นี่ก็ว่ากันอีกทีว่าแล้วแต่บ้านคนเพิ่นชอบเพิ่นก็ทำแต่เหือนเอ้ยเพิ่น แม่กับพ่อเอ้ยเพิ่นกินอัน แบบเนี้ยค่ะสลัดผักพวกอันเนี้ยแล้วก็ น้ำข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้นป่นปลา ป่นซื้อน้ำปลาแดกว่างั้นแล้วว่า แซ่บค่ะถ้าเป็นน้อยๆมันมีความสุขเนาะค่ะเนาะไปเฮียนเลยกินอย่างนั้นค่ะ สมัยนั้น <coughs> น่ะขึ้นปีใหม่นี่โอ้ยมีความสุขขนาด <coughs> เดี๋ยวนี้เครื่องดงเครื่องดื่มคนมันก็เปลี่ยนไปแม่นบ่คะลางคนมันก็ไปกินนำร้านอาหาร ถ้าว่าร้านอาหารเปิดเนาะค่ะเนาะบางคนมันก็ไปกินเป็นครอบครัวบ่ต้องมาล้างถ้วยล้างจาน แต่คนสมัยก่อนเพิ่นทำกินเอง กินแล้วก็เสิร์ฟกะละมังล้างถ้วยล้างจานค่ะม่วน <coughs> สมัยมันเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะแต่บรรยากาศนั้นก็จำไว้อยู่เด้อค่ะความรู้สึกถ้าช่วงนึงเอยสิคิดหาอันสมัยเป็นวัยรุ่น ผู้บ่าวผู้สาวก็มาจีบกันเนาะค่ะเนาะมาแต่ทางไกลเด้อมาเจออันแฟนอยู่บ้านนอกถูกใจว่างั้นเถอะปะหลายอย่างค่ะอันมันเป็นอันธรรมชาติเนาะค่ะเนาะวิถีชีวิตอืมกาแฟก็หมดแล้วค่ะจากเราใช้ใช้เรื่องนั้นปีใหม่สมัยย้อนยุคว่างั้นเถอะปะรำวงเนาะค่ะเนาะนะคะเข้างานวัดก็ได้ซื้อบัตรรำวงแม่นบ่คะไปเบิ่งอันเฮาเป็นเด็กน้อยก็ไปเบิ่งอันผู้บ่าวผู้สาวมันไปอันรำวงกันรำวงไทยนะคะม่วนค่ะอ่ะน่ะฮอดปีใหม่แล้วก็มีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะมันก็อีกอยู่สามมื้อแม่นบ่คะสามสามมื้อคือเพื่อนๆมีแต่ความโชคดีอันใดที่บ่ดีนำมันปีเก่าๆก็ทิ้งไปเนาะค่ะเนาะเอาแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่สมบูรณ์เข้ามาหานำชีวิตอันใดที่มันบ่ดีใช้บ่ได้ก็บ่ต้องเอามาเข้านำชีวิตค่ะเอาแต่สิ่งดีๆเกิดเป็นคนเนาะค่ะเนาะครั้งเดียวครั้งหนึ่งในชีวิตหาแต่สิ่งอันดีๆใส่ตัวเองนะจ๊ะเด้อแล้วก็มีโชคดีกันทุกบ้านค่ะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยพ้อกันคลิปต่อไปจ้าสวัสดีค่ะ